เขาก็เลยแหกกฎพิเศษของเขาเองครับ แหกกฎที่ Disney ไม่เคยแหกมาก่อนให้กับหนังเรื่องนี้ทำไมรายได้ของ Inside Out 2 มันถึงได้ปังแบบปังแบบปัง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 ซึ่งผมไปหาข้อมูลว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องว่าเฮ้ยนี่เป็นภาพยนตร์ที่ดีนะ นี่คือหนังที่ดีนะ มันมีอะไรมากกว่านั้น และผมอยากสรุปสั้นๆ ง่ายๆ ด้วยประโยคที่ว่าเขาตีแตกทุกกลุ่มคนดู จริงๆ ไอการตีแตกทุกกลุ่มคนดูเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ทำกันได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าหนังส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเขาสร้างหนังเขาจะ marketing ไปที่กลุ่มคนดูกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเลย เช่น ถ้าเป็นหนังเด็กก็จะเป็นหนังเด็ก ถ้าเป็นหนังผู้ใหญ่เป็นหนังผู้ใหญ่ ถ้าเป็นหนังแอคชั่นต้องเป็นกลุ่มคนผู้ชายกลุ่มนี้ มันไม่ค่อยมีใครที่จะแบบว่าไปตีตลาดทุกกลุ่มเลย เพราะถ้าตีตลาดแบบนั้นมันอาจจะมีความรักว่า เอ๊มีความมั่นใจ กูจะสนุกหนังเรื่องนี้หรือเปล่านะ กูจะชอบหนังเรื่องนี้หรือเปล่านะ มันสร้างความไม่มั่นใจให้กับคนดู เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ทำกันอย่างนั้น แต่ว่า Disney ทำได้ และ Disney ทำได้สำเร็จมากๆครับ สิ่งที่ผมงงมากที่สุดเลยคือ Disney มันตีตลาดลาติโนได้ไงวะ คือตลาดลาติโนตลาดอเมริกากลางเขาไปตีมาได้ยังไงวะ เพราะว่าอะไรไหมรู้ไหมครับที่ต้องพูดแบบนี้ เพราะว่าในหนัง Disney ของพิกซ่าปกติแล้วอ่ะกลุ่มคนดูหลักจะเป็นกลุ่มคนดูคนขาวครับ 40-50% เนี่ยจะเป็นคนขาวตลอด เป็นแบบนี้มาตลอดดูแบบ demography ก็เป็นแบบนี้มาตลอด แต่เรื่องนี้ อยู่ๆครับกลุ่มคนลาติโนแซงคนขาวขึ้นมาฮะกลุ่มลาติโนอยู่ที่ 38% กลายเป็นแกน Inside Out 2 มีกลุ่มคนดูที่เป็นลาติโนมากที่สุดในสัปดาห์เปิดตัว เฮ้ย มันบังเอิญหรอ มันอยู่ๆเรื่องนี้ลาติโนชอบ Inside Out ขึ้นมา ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ความบังเอิญอย่างแน่นอนนะครับ เพราะ Disney เนี่ยเขาได้ซื้อโฆษณาครับในการแข่งขันฟุตบอล FA ครับของเม็กซิโก คือเหมือนกับว่าแบบว่าตอนที่พักครึ่งโฆษณาเนี้ยกูมึงได้ดูโฆษณา Inside Out Inside Out จะเข้าแล้ว ปึ้งปังปึ้งปัง แล้วถ้าบอกว่าฟุตบอลเนี่ยทุกคนไม่ได้คิดว่าเป็นอเมริกันฟุตบอลนะ เป็นฟุตบอลเตะแล้วไม่ได้เตะในอเมริกานะ คือเตะที่เม็กซิโก เป็นทีมในเม็กซิโก เตะกันในเม็กซิโก Disney Plus กูไปซื้อโฆษณาเลย กูลงปึ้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 งเลย ลงทำไม ลงเพื่ออะไร เพื่อให้คนลาติโนที่อยู่ในอเมริกาที่เขาติดตามฟุตบอลแมตช์นี้เหมือนกัน เอาก็เหมือนแบบทีมแมตช์ใหญ่ของประเทศกู กูพูดภาษาสเปนได้ กูก็ดูเม็กซิโกนี่เหมือนกัน ก็ดูเหมือนกันว่าฉันก็เห็นโฆษณา แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย หนังเรื่องนี้แม่งกำลังเข้าว่ะ เฮ้ย กูอยากดูว่ะ แล้วนี่คือการซื้อแบบเดาสุ่มเหรอ นี่คือการซื้อแบบ ลาติโนน่าจะโอเคงั้นก็ไปซื้อเม็กซิโกเลย การซื้อแบบเดาสุ่มเหรอ ไม่ใช่ครับ นี่ไม่ใช่การซื้อแบบเดาสุ่ม แต่คือการซื้อ เพราะว่าเขามองเห็นว่ากลุ่มคนลาติโนมี potential ที่จะไป เขาดูจากอะไรจำหนังเรื่อง Internal ได้ไหมครับ ที่เป็นลูกไฟกับน้ำครับ หนังมันเปิดตัวไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้สำเร็จอะไรมากมายเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันสามารถยืนระยะอยู่ได้นาน แล้วก็มีตลาดโลกช่วย ต้องบอกว่าประเทศเม็กซิโกเนี่ยทำเงินเยอะมากๆนะครับ เม็กซิโกเนี่ยทำเงินไป 20 ล้านเหรียญสหรัฐตลอดการฉาย เป็นรองแค่ 2 ประเทศนะครับ คือฝรั่งเศสและเกาหลีใต้ เกาหลีใต้นี่รักพิกซ่ามากนะครับ ผมบอกอีกอย่างนึงทำแค่ 2 ประเทศนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้น เฮ้ย เขามองเห็นแล้วว่าเฮ้ยเม็กซิโกมันเป็นพื้นที่ที่เราสามารถที่จะตั้งใจแข่งขันจริงๆนี่ขนาดเราไม่ได้เน้นที่เราไม่ได้ไปโปรโมทไม่ได้อะไรเลยอ่ะมันยังได้ตั้ง20 ล้าน แล้วถ้าเราโปรโมทอ่ะ โปรโมทแบบเต็มที่อัดกันเต็มข้อมันจะได้ขนาดไหนครับและผลลัพธ์ก็ออกมาเปรี้ยงปร้างอย่างที่คิดมากๆนะครับเม็กซิโกกลายเป็นประเทศนอกอเมริกาครับที่ทำเงินมากที่สุดณเวลานี้นะครับทำเงินไปทั้งสิ้น 63.9 ล้านเหรียญสหรัฐในเวลาแค่10 กว่าวัน มากที่สุดในโลกนอกจากอเมริกาคือเม็กซิโกครับนี่คือการยิงแบบพิวพิวพิวแบบโดนทั้งลาติโนโดนทั้งคนเม็กซิโกนะครับผลพลอยได้ยิ่งกว่านั้นนะฮะยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวครับตั้งเป้าหมายลาติโนในอเมริกาตั้งเป้าหมายเม็กซิโกแม่งยิงโดนโคลัมเบียด้วยครับ Inside Out 2 คือหนังฮอลลีวูดที่เปิดตัวสูงที่สุดตลอดกาลของประเทศโคลัมเบียครับพิวพิวพิวกันเลยทีเดียวแต่ว่าอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้มีโอกาสฮิตมากกว่าหนังพิกซ่าเรื่องอื่นๆที่มีการพูดกันในเชิงของบทวิเคราะห์เนี่ยเขาบอกว่าเพราะว่าหน้าหนังเนี่ยมันไม่เป็นหนังคนขาวขนาดนั้น คือปกติแล้วเราดูหนังพิกซ่าเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง Incredible อะไรเงี้ยก็จะเป็นเรื่องคนขาวใช่ไหมคนเหมือนกับคนลาติโนเขาอาจจะไม่รู้สึกอยากดูมากแต่พอมันมีเรื่องราวของไลลี่ที่เป็นคนขาวก็จริงแต่ว่าไอตัวละครในสมองของเขาอะมันไม่ใช่คนขาวไง นึกออกไหมมันเป็นแบบว่าตัวที่มันไม่มีเพศไม่ได้มีความเป็นชนชาติใดโดยตรงมันก็จะทำให้คนเม็กซิโกคนที่เป็น ลาติโนสามารถรู้สึกว่าเฮ้ยสามารถ connect กับตัวละครนี้ได้ง่ายมากขึ้นมากกว่าจะเป็นเรื่องราวของคนขาวเฉยๆอันนี้เป็นบทวิเคราะห์นะอันนี้ไม่ได้มีเป็นหลักฐานเลยนะเป็นบทวิเคราะห์ที่เขาเขียนขึ้นมาในบทความที่ผมไปเจอมานะครับเท่านั้นยังไม่พอถ้าคุณคิดว่ายิงเปี้ยวลาติโนเปี้ยวเม็กซิโกเปี้ยวโคลัมเบียแล้วพี่เขายังไม่หยุดยิงครับเพราะเขามองว่า กลุ่มลาติโนก็ดีนะแต่ว่าไอ้ Inside Out 1 มันตั้ง9 ปีที่แล้วนะ ไอ้เด็กพวกนี้มันน่าจะโตไปเป็นแบบเด็กมหาลัยกันแล้วนี่หว่า เราต้องทำอะไรสักอย่างคุณอาจจะคิดว่าเอ้ย ซื้อโฆษณาไหมแบบที่ทำกับเม็กซิโกเฮ้ยคุณอาจจะคิดว่าซื้อบิลบอร์ดไหมอ่ะจัดกิจกรรมในมหาลัยเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ Inside Out แจกเบอร์ชัวร์หน้าโรงเรียนงี้หรือเปล่า ไม่ใช่ บางเบากูฉายฟรีแม่งเลยคือเขาจัดให้ดู35นาทีแรกกว่าที่ผมไปดูแบบที่ Cinema Con ฉาย35นาทีแรกฟรีๆให้ดูใน20มหาลัยทั่วอเมริกาพวกมึงดูไปเลย35นาทีแรกกูไม่กักกูไม่ต้องแบบมานั่งแบบเอ้ยดูโฆษณา35นาทีพวกมึงดูฟรีเลยมึงเอาไงมึงอยากมาดูไหมและอี35นาทีนี้ใน20มหาลัยในอเมริกาโคตรแห่งโคตรจะได้ผลครับเพราะว่าอะไรเพราะมันสามารถดึงกลุ่มคนดูอายุ18ถึง 34 เข้ามาดูหนังเรื่องนี้ได้ คือแน่นอนอันดับหนึ่งของคนที่ดูหนังเรื่องนี้มากที่สุดคืออายุต่ำกว่า 12 แต่อันดับ 2 เลยคือ 18 ถึง 24 ซึ่งเกือบเกือบ 40%เลยด้วยซ้ำโอ้โห มันกลายเป็นภาพที่แบบ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อว่าสามารถดึงคนกลุ่มนี้ไปได้ ซึ่งกลุ่มนี้ไม่ใช่กลุ่มคนที่ดูหนังเป็นเรื่องปกติด้วยซ้ำนะ เขาบอกมันทำได้ขนาดนั้น แต่ กูยิงมาเด็กวัยรุ่นแล้ว กูยิงลาติโนแล้ว กูต้องย้ำกับคนดูที่เป็นคนดูหนังอยู่แล้ว กูจะทำยังไงให้คนกลุ่มดูหนังมันสนใจหนังเรื่องนี้ เขาก็เลยแหกกฎพิเศษของเขาเองครับ แหกกฎที่ Disney ไม่เคยแหกมาก่อนให้กับหนังเรื่องนี้ คือการให้มาสคอตของตัวเองออกจากดิสนีย์พาร์คแล้วมาปรากฏตัวที่โรงภาพยนตร์ ในช่วงวันหยุดยาวก่อนที่หนังจะเข้า ในช่วงของหนังจะเข้ามาเลยครับ จอยกับแซดเนตปรากฏตัวอยู่ในโรงภาพยนตร์ต่างๆทำกิจกรรมร่วมกันโรงภาพยนตร์ต่างๆ ไม่เคยมีมาสคอตของ Disney ตัวไหนที่อยู่ในดิสนีย์พาร์คแล้วออกมาได้ครับ นี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์จริงๆ ที่ออกมาได้ แล้วก็ทำหน้าที่ตรงนี้ซึ่ง work แล้วก็ทำงานมากๆนะครับ ถ้าใครจำได้เราน่าจะเคยเห็นมีมนี่ฮะ นี่น้องแซดเนตนี่ทำป๊อปคอร์นตก คุณอาจจะคิดว่าเอ้ยเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะฮะ แม่งทำตกทุกที่ที่แม่งไปฮะ ไปงาน premiere เปิดตัวอะไร แม่งทำตกหมด และแน่นอนครับว่าการสร้างมีมแบบนี้ก็กลายเป็นว่าเป็นกระแสเป็นออนไลน์เป็น retweet ทำให้คน awareness ถึงภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าไปอีก มันคือการตีตลาดให้แตกด้วย 3 วิธี 3 แพลตฟอร์ม 3 กลุ่มคนดูที่ได้ผลแล้วก็เข้าเป้ามากๆทั้ง 3 อันนะครับ และแน่นอนครับว่าดีขนาดนี้ เจ๋งขนาดนี้ คมขนาดนี้ 154 ล้านเหรียญสหรัฐ แน่นอนนะครับสัปดาห์เปิดตัวมากที่สุดอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์แอนิเมชันของอเมริกาเลยนะครับ เป็นรองแค่ Incredible ภาค 2 เพียงเรื่องเดียวนะครับ และผมพูดเลยว่านี่น่าจะเป็นหนังเรื่องแรกของปีที่ทำเงินทะลุ 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ เพราะว่าอะไรฮะ 10 กว่าวัน 12 13 4 วัน ตอนนี้แม่ง 700 กว่าล้านแล้ว อีกแค่ 300 ล้านเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาแน่ๆนะครับสำหรับ Inside Out แต่ว่าต้องยอมหนังก็มีส่วนนะ แต่ว่า Marketing อ่ะมันมีพลังมากๆ ถามว่าเฮ้ย ใครวะ ใครที่เป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง Marketing เหล่านี้เนี่ย ผมเลยถือโอกาสได้นานๆทีเราพูดเรื่อง Marketing นะ ขออนุญาตลึกนิดนึงนะครับ คนที่อยู่เบื้องหลังคนนี้ เธอชื่อว่ามาธามอริสันนะครับ มาธามอริสันเนี่ยโอ้ถือว่าเป็น Vice President Marketing อ่ะของทาง Disney นะครับ แล้วก็เธอมีความเชี่ยวชาญมากๆกับตลาดต่างประเทศ เพราะฉะนั้นไอ้ตลาดเม็กซิโกที่เคยนั่นก็คือความเชี่ยวชาญเฉพาะของเธอเลยนะครับ และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย เธอไม่ได้ทำกับ Inside Out เรื่องเดียวนะ เธอทำอีกเรื่องคือเรื่องอะไรฮะของ Disney ที่คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเรื่องนี้มันทำเงินเยอะจังวะ เธอทำอะไรฮะ Kingdom of the Planet of the Apes ครับ นี่คือหนังที่ไม่มีดาราสักคนเลยนะฮะ ไม่มีดาราใหญ่สักคน ไม่มีชื่อเสียงสักคน แฟรนไชส์ก็เป็นคนกับลิง CG ตอนนี้ 2 เดือนแล้วยังอยู่บน top 5 Box Office อเมริกา 381 ล้านเหรียญสหรัฐของจริงนะครับ คนนี้ของจริงนะครับ บอกไว้เลยเนาะสุดท้ายอยากจะปิดว่านี่แหละครับคือพลังของ Marketing บางทีเราสงสัยว่าหนังบางเรื่องทำโอ้โห Marketing กัน 200 ล้าน Marketing กัน 150 ล้าน ทุนสร้างหนัง 10 ล้าน Marketing 75 ล้านเงี้ยเพราะอะไร เพราะถ้ามันถูกต้องมันตรงเป้ามันเข้าเป้าอะ700-800 ล้านอะมัน 2 อาทิตย์มันมาเลยนะ อันนี้แหละคือเหตุผลว่าทำไมที่อเมริกาเขาถึงได้ยอมลง marketing เยอะๆ เพราะว่าตลาดเขาใหญ่มากแล้วมันสร้างแรงกระเพื่อมที่ เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยทีเดียวสำหรับ Inside Out 2 หนังดีมีส่วนผลไหมมีส่วนนะ แต่ว่าต้องบอกว่า marketing ตรงนี้ก็คมคายแล้วก็เจาะไปที่คนที่เขาคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายได้อย่างเหมาะเจาะตรงเพลงแล้วก็ส่งพลังมากๆนะครับสำหรับ Inside Out 2 ก็ยินดีด้วยครับ ผม happy มีความสุขมากๆ ผมชอบ Inside Out 2 มากๆ เช่นเดียวกันนะครับ Gentech House Smart Home ตามไลฟ์สไตล์ความสะดวกสบายความปลอดภัยที่ออกแบบได้ตามต้องการ ด้วยอุปกรณ์ Smart Home ที่ควบคุมได้ผ่านมือถือนะครับ สนใจอุปกรณ์ Smart Home นะครับ ติดต่อได้ตามช่องทางด้านนี้ได้เลยเนาะ นั่นไม่ว่าจะเป็น QR Code YouTube Gentech House นะครับ Facebook Gentech House หรือเบอร์โทร 0957494234 ขอบคุณ Gentech House มาก ๆ นะครับ ที่สนับสนุนตีลังกาดูหนัง ปิ้ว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  ทำทำไม